สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับครัวเตาฟืนแล้วนะคะ วันนี้เราจะมากิน นี่ค่ะ กุ้งทอดค่ะทุกคน กินกับ อันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่นะคะ แล้วก็ เป็นโอ้มองเห็นไหมเนาะ น้ำจิ้มซีฟู๊ดค่ะ ที่ ร้านกุ้งเขาให้แถมมาให้นิดนึง ต้องขับรถไปซื้อ ไกลถึงยี่สิบกิโลเลยนะคะทุกคน เนี่ย ลิ้นฟ้ามาเด้อพี่น้อง
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
มักลิ้นไม้
<laughs>
หรือว่าเพกา
มีหลายชื่อจังเนาะ
นี่กุ้งทอด มาเด้อ มากินด้วยกัน ขับไปไกล ฝนก็ตก จากที่กุ้งกรอบๆกลายเป็น <laughs> ไม่กรอบแล้ว อืมน้ำจิ้มได้อยู่นะ
อร่อยอยู่
อยู่ในป่าในเขาก็กินกุ้ง โหระพา นี่ค่ะทุกคน
ขอแจมด้วยคน
แซ่บไหมน้ำจิ้ม
ค่ะ
อันนี้น้ำจิ้มไก่
มาไกลนะคะเนี่ย
ตัวประมาณนี้แหละค่ะทุกคน แขนเต็ม <laughs> บางเต็มหน้าจอเลย
ขอโทษจ้า
เอาให้กุ้งอีกที กินของทอดเดี๋ยวมันก็ไอ เดี๋ยวเอายาให้มันกิน ไอ ตัวเล็กก็มีตัวใหญ่ก็มีนะคะนี่ตัว นี้เหมือนจะใหญ่ใหญ่กว่าเพื่อน มากินสิ น้ำจิ้มไก่ นี่กินกับน้ำจิ้มซีฟู๊ด ได้เยอะอยู่นะคะทุกคน กุ้งทอด ซื้อมาจากตลาดนะ เขาขายเป็นจานจานละห้าสิบบาทนะคะอันเนี้ย ได้เยอะมากเลยค่ะ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ รวมกัน ไม่รู้ว่ากุ้งกุ้งอะไร กุ้งชุปแป้งทอด ตรงเนี้ยมัน แหลมแล้วก็คมมาก เวลากินต้องระวังนะคะ หัวมัน หักออกเลยก็ได้ เพราะเด็กกินนี่อันตรายมากเลยนะคะ ขนาดเราโตเรากินยังแทงปากเลย หักออกเลยค่ะ ได้เยอะไหมคะเพื่อนๆห้าสิบบาทเนาะได้เยอะ หาไม่ค่อยได้นะคะราคาเนี้ย
เออ
อืมมัน เอาอันนี้ออกนะหนูเนี่ย
อุ๊ย
เอาหนวดมันออกอืมเอาหัวมันออกแล้วก็อย่าทิ้งไปทั่ว อย่าเอาให้หมาน้อยกินนะ เดี๋ยวแทงคอมันอีก คมเนาะ
อืม
ปันเลื่อยเลยเว้ย บ่มันเป็นรูปเหมือนเลื่อยเลยนะเว้ยเนี่ย หัวกุ้ง
อืม ก็ทำ
เนี่ยฝักมัน ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู๊ดโอ้ย ทำไม เจ็บปากเลยอ่ะ อันนี้มันแทง หนวดมันแทง หัวกุ้งแทงปากค่อยพี่น้อง กินกับน้ำจิ้มไก่กันแท้เนาะ
ครับ
ออกหวานหวาน
อืม
มันเป็นกุ้งเลยเหรอ ขอเอิญนะ
อืม
คือจะไล่แฮะเนาะ
อืม
เขาขายเป็นกองเลยนะคะทุกคน อืม กุ้งแบบเนี้ย ไม่รู้ว่ากุ้งอะไร
กุ้งแม่น้ำ
เอาไปเลยหนู
กินหลายอย่างมากเลยมันเนี้ย
โอ้โอ้
ลูกน้องก็อยากเข้ามา
ห้าสิบบาทกินเกือบไม่หมด
ตัวสุดท้าย
อืม อ่ะ ใส่น้ำจิ้มซีฟู๊ดดู น้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลยนะ
อืม
เปรี้ยวหวานเนาะ
สุดยอดเลย เกลี้ยงถาด
แซ่บ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องครัวเตาฟืน ขอขอบคุณที่ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกกำลังใจที่มอบให้ทีมงานครัวเตาฟืนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปกับเมนูกุ้งทอดนะคะ หมดแล้วกินหมดเลย กุ้งทอด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย